อ๋ออันนี้พี่วินพี่วินพี่ชัยพี่พอ พี่วิน
โอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเธอลงก่อนเธอไปเอาร่มก่อนไม่ต้องก็ได้คนไหนพี่วินอ่ะอ๋อพี่วินสวัสดีครับเป็นไง ตื้นตันใจนะอันนี้เราเจอพี่วินแล้วนะทุกเวททุกคน โอ้จะร้องไห้แล้วเป็นไงเป็นไงขอจับมือหน่อยได้ไหม โอ้โห
บ้านพี่ฟ้าถึงแล้
ป้าโอ้โห
วถึงบ้านพี่ฟ้า
เต็มบ้านเราอยู่หน้าบ้านพี่ฟ้าแล้วลูกเพจสวัสดีครับพี่ศักดาโอเค
ว้าว
พี่ศักดานี้คนที่คุยกับเต้ย ในคลิปนะลูกเพจนะดู สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนไหนแม่ตั้งเซิน โอ้โห
แม่จ๋าอุ้ย
แม่สวัสดีครับโอ
เธอหน้าเหมือนมา
้
ก เหมือน
เนาะ ให้ดูแม่ตั้งเซินก่อนสวัสดีครับ สวัสดีจ้าแม่ขอกอดทีได้ไหม โอ้ยตามหากันจนเจอเนาะ เจอแล้วเจอแล้ว
หน้าเหมือนพี่ฟ้านะ
อันนี้พี่วิน พี่ตูแล้วคนไหนอีกอะครับพี่น้อง มีใครบ้างนะ
มีน้องสาวคน
เออ
น้องสาว
เมื่อคืน กลับมารถคว่ำ
ฮะ พี่วา
พี่ดา
เอ้าจริงเหรอเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรมากรถ คนไม่เป็นไร
น้องคนที่ชื่อลาครับลูกเพจเมื่อคืนตั้งใจขับรถจากที่ไหนมาหาพี่ฟ้า
กรุงเทพครับ
จากกรุงเทพมาหารถคว่ำเหรอครับ รถคว่ำอยู่ที่ไหน
เขาเย็นที่ได้ผ่านมา
ที่ลงมาเมื่อกี้ตรงแหกโค้งตรง
มีรถ มีรถอยู่ตรงเขาตอนนี้รถก็ยังอยู่ตรงนั้น
ใกล้ถึงแล้วรถคว่ำตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลแต่คนไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
โชคดีไป แม่ จำได้ไหมจำได้ไหมวันที่ลูกๆติดต่อกลับมาว่าเจอพี่ฟ้าแล้วอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
แม่ปล่อยเมื่อ
ดีใจเหรอตอนนั้นแม่ทำอะไรอยู่ ไม่ได้ทำอะไร โอ้เหรอ
อยู่บ้านนั่นแหละ รออยู่2 วันแล้ว
รอหลายวันแล้วเหรอ แม่เต้ยถามหน่อยวัน ตอนนั้นอ่ะ20 กว่าปีที่แล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพลัดพรากกับพี่ฟ้าเหรอ
เมื่อคืนแม่ฝากบอกแม่ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ก็คือทำงาน จะไปทำงานเหมือนพี่วาพี่วินก็คือปกติ
ให้พาไปทำงานอ๋อ
ใช่ ที่แม่ได้ยินว่าขายที่ฟ้าอะไรแม่ไม่ได้ขายแม่บอก
เออเพราะว่าถ้าสมมติเป็นเรื่องราวในมุมของพี่ฟ้าที่เล่ามาอาจจะทำให้เข้าใจแบบนั้นได้ใช่ไหม
ใช่ แต่แม่ก็รอ รอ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 ตลอดเวลา
อืม
แม่เป็นคนที่ เก่งมากก็คือแบบ ศาลเจ้าศาลอะไรแม่ไปก็แม่บนตลอด
บน
ใช่ยังไงก็เจอ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ